อืม แจมจุ๊บเสร็จแล้วแจมด้วยเหรออ่ะจุ๊บใหม่จุ๊บใหม่ อืม อือหือ แจมเลย เหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ จ๊ะเอ๊ะ หนึ่ง อุ้ยสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า 10 <laughs> โอ้ยเดี๋ยวนี้มีแต่แปะอย่างเดียวเลย อ่ะจุ๊บใหม่จุ๊บใหม่จุ๊บ ชื่นใจจุงเบยเอาใหม่เอาใหม่หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อยจุ๊บใจ เป็ดเป็ด ไหนแม่หอมหนุ่มมากแม่หอมหนุ่มมากแม่หอมมาก ใครรักแม่ยกมือขึ้น โอ้โหรักเท่าไหนคะ รักเท่าไหนรักเท่าไหนพูดดังๆรักเท่าไหน ใครรักหม่าม้ายกมือขึ้น รักเท่าไหน เท่าฟ้า เหรอเท่าฟ้า โอ้โหเท่าฟ้าต้องจุ๊บทีหนึ่งด้วยเท่าฟ้าต้องจุ๊บทีหนึ่ง อ่ะกำมือขึ้นก่อนกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนโอ้ยนึกท่าไม่ออกเดี๋ยวจูนหมองก่อน ไปแล้วนะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ